รถมา ฟังเรียกลุงเลิกฟังไม่ให้สักฟังแน่
นี้ส่งให้คุณประสิทธิ์นะ
นอน
ได้รู้ว่าเรากำลัง
ผมที่ขาวมันดังดอก
ทำงานโปรโมท
โดนต่อต่อย
อีกระดับหนึ่งนะครับระดับร้านคาราโอเกะเล็กๆกับสวนอาหารเล็กๆ
ตาที่ย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เที่ยวแรงดีไม่มียอยองแน่นอนขวัญตา กินกล้วยน้ำว้า ทุกวัน เกิดนานไป นิดหัวใจยังลงกระช่วยกระตุ้น จะกัน อยู่ได้เพียงแค่สามหมื่นวัน ท่านยมพบาลอย่าให้ไปไหน
จากจะพบพ่อการเวกเสียงทองนะครับ มาพบที่สวนอาหารนวลจันทร์นะครับ ท่านมาที่นี่ทุกวันนะครับ
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจอ่อน
สวนอาหารนวลจันทร์อยู่ถนนหลวงแพ่งนะครับ
พ่อหนุ่มเรือน้อยขอกำลังใจ
เขตลาดกระบังครับ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะหวั่น จะหมดความหมาย ของชายชาตรี
เนี่ยอาจารย์ส่งให้อาจารย์แล้ว ส่งให้พี่เขาดูว่าสิงโตงามพี่รู้จักไหม บอกว่าผมเป็นที่นั่งเชียวนั้นนะผมเป็นเลขาของประธานที่จัดงานเนี่ย เนี่ยเขารู้แล้ว
ผมที่ขาวมาดังดอก โดนต่อมันต่อย ขอบตาที่ย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มียอยองแน่นอนขวัญตา กินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน เกิดนานไป นิดหัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระตุ้น จากกัน อยู่ได้เพียงแค่สามหมื่นวัน ท่านยมพบาล
หนุ่มพ่อบาง
อย่าให้ไปไหน
ให้ ก็ไม่ไป
ยังไม่
ถูกใจ
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจหน่อย พ่อหนุ่มและน้อยขอ กำลังใจ